สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2563 กระผมนายพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีเพื่อทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตร ประจำวันพฤหัสบดีนี้ วันนี้ก็เป็นมาตรการพรกฉุกเฉินวันแรกนะครับ 26 มีนาคม 2563 ถึง 30 เมษายน 2563 ข้าแต่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย โปรดได้เสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้า ขอให้มาอนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอขมากรรม หากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ผิดพลาดประการใดด้วยกายวาจาและด้วยใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมาจวบจนในวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ดีและรู้เท่าถึงการก็ดี ขอทุกๆพระองค์จงได้โปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอถวายพระพรขอทุกๆพระองค์จงทรงพระเกษมสำราญ จงทรงพระชนอายุยืนนาน จงทรงพยานบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ ขอพระองค์ท่านทั้งหลายจงประทานพรให้ข้าพเจ้า พ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงพ้นไปจากตัวของข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าได้ตาทิพย์หูทิพย์และเจโตปริยญาณพร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรมได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเทอญ สาธุ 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 กราบ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพราชศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิธาตุโย อะหังวันทามิสัพพะโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรปตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้า นายพระโพธิสัตว์ศรีอาริยเมตไตร ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี เพื่อทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอาริยเมตไตร ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอาริยเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีเพื่อทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตรย ประจำวันพฤหัสบดีที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2563 จากกับผมนายพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรย แล้วพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ